เราที่
สบายดีทุกๆท่านที่เข้ามาเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องหวานใจนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะมาเอาตัวเลขดีๆกับหวานใจเด้อมาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่ง รูดศูนย์กับหนึ่งแนะนำว่าให้วิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อทุกๆท่าน แนะนำให้วิ่งรูดเพราะว่ามันจะได้ กลัวตัวเจาะเนาะตัวเจาะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเจาะถึกตัวหรือบ่เนาะแนะนำให้วิ่งรูดไปเลย ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเด้อก็สิเจาะบางตัวเลขให้เนาะก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ด เจาะศูนย์ก็มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด ท่านใดที่เข้ามาแล้วขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อขอให้ทุกทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์จงมีแต่ความโชคดีเด้อขอให้โชคดีกับฮานอยมื้อนี้จ้าบ๊ายบาย